ปล่อยให้หลุดไปมันจะน่าเสียดายนะทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิม
สเปคที่น้องเบนชอบอย่างนั้นน่ะ เพราะกูไม่เคยอกหักไง
ไม่เคยอกหัก
ขอให้เวรกรรมตามทันเด้อ
สาธุ
มึงอย่าสำคัญตัวนะคะว่ากูรักมึงก็เลยแบบอย่างนี้
กูไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
ผ่านมาแล้วนะกูอยากให้กูเจอมึงนะเราว่าเรา
ดีค่ะพวกเราคนเพื่อนเยอะ
EP แรกของเราเราก็จะมาพูดถึงเรื่องประสบการณ์การอกหัก
ใช่เพราะว่าความรักแต่ละครั้งของเราเนี่ย ไม่เคยราบรื่นเลย
ไม่เคยราบรื่นเลย
เราก็เลยอยากจะมาเล่าว่าแบบมันเป็นยังไงนะคะ
แต่ว่าที่เราพูดอ่ะมันเป็นแค่แง่มุมของเราสามคนเท่านั้น
ใช่ไม่ได้แบบอยากจะพาดพิงถึงใครนะคะแต่ว่าขออนุญาตแฟนเก่า ด้วย
ขออนุญาตคนคุยเก่า
ขออนุญาตด้วยค่ะ
คนคุยด้วยค่ะไม่ไหว
เป็นแค่ ไม่เป็นแค่ประสบการณ์ของเราแล้วก็ในมุมมองเราสามคนเฉยๆ
โอเคงั้น
จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
มาเริ่มที่คำถามแรกเลยดีกว่า
โอเค
อกหักครั้งแรก
เป็นยังไง
เป็นยังไง
ของกูอะตอนม.4 กิ๊กกักกับเพื่อนคนนึงใช่ปะ หนึ่งอาทิตย์อะหนึ่งอาทิตย์อะ โอ้มันก็ดีอะในหนึ่งอาทิตย์นั้นอะ7 วันมันก็ดีอยู่
อะไรมันก็ดีหนึ่งอาทิตย์กูก็ดี
แต่พอเริ่มวันที่7เท่านั้นแหละมันก็จะมีเหตุการณ์แบบว่า ลืมคนเก่าไม่ได้เหมือน
มึงอะนะหรือเขา
เขาสิเหี้ยกูอกหักอะสิ่งที่เขาบอกกับกูก็คือ
อ๋อ
กูยังไม่พร้อมอะกูอะอยากตั้งใจเรียนวิชาเคมี กูเรียนสิ่งคำนวณวิชาเคมีไม่อยู่ใน list มีแต่เลขหลักเลขเสริมมึงเคมีอะไรเนี่ย
เธออ้างด้วยการเรียน
กูแบบเหตุผลเหี้ยอะไรของมึง
ปล่อยเขาไปเรียนเคมีนั่นน่ะดีแล้วโอเคคนต่อไปค่ะ
กูคุยคนแรกมึงมันเป็นความที่แบบเราไม่รู้ว่าเราต้องคุยยังไงอะกูไม่รู้ว่าเราต้องตอบเยอะหรือน้อยหรือว่ายังไงคือกูไม่เคยคุยไงมันเป็นคนแรกที่กูคุยใช่ปะกูก็แบบต่อให้มันจะไปคุยกับคนอื่นหรืออะไรเงี้ยกูก็ยังอยู่ตรงเนี้ยเข้าใจปะคือกูไม่รู้ว่ากูจะออกมายังไงแล้วเพื่อนกูอะก็ด่ากูว่าแบบแบบโง่เนาะกูก็รู้ตัวว่ากูโง่ตอนนั้นนะแต่ว่า มันก็แบบไอ้เหี้ยแม่งพูดยากว่ะแล้วคือมันเป็นคนแรกที่ทำให้กูรู้ว่าอ๋ออันนี้ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะแต่ว่าคนอื่นมันไม่ได้ไว้ใจได้ทั้งหมด เราก็เลยแบบว่าหลังจากนั้นอะก็ไม่ได้เชื่อใจใครเลยเพราะแบบมึงไอ้เหี้ยมันโกหกแนบเนียนเนาะมึงกูเศร้ามากแล้วกูพิมพ์ไปหามันบ่อยมากเพราะแบบ เลิกคุยกันไหมอย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่ากูอะคือต้องการแค่ให้มันพูดว่าแบบไม่ <laughs> มึงก็ไม่ต้อง ไม่เลิกแต่สุดท้ายก็
มันก็ไม่
นั่นแหละก็จบเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เลือกกูอยู่ดี
กูอยากฟังของมึงที่สุดแล้ว
อกหักครั้งแรกเหรอ คือตอนช่วงแบบม.3 หรือม.4 เนี่ยแหละด้วยความที่เราก็แบบกูก็เขินผู้ชายเว้ยกูเป็นเว้ย โรงเรียนกูมันจะมีแบบเล่นบาสเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วตอนเนี้ยกูอ่ะก็แบบไม่ได้สนใจใครคือกูพูดเลยว่าตอนนั้นกูรู้สึกว่ากูขี้เหร่ในโรงเรียนอ่ะคือโรงเรียนกูแบบคนสวยเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วเนี้ยก็แบบไปมองคนเนี้ยชอบ
อืม อืม
แล้วตอนเนี้ย เขาอ่ะ ก็แบบไปบอกเพื่อนเราว่าเขาก็ชอบเราเหมือนกันซึ่งตอนนั้นอ่ะกูอ่ะใช้ iPhone 4 ใช่ป่ะแล้ว
แป๊บนึง บอกทำไม
มันต้องละเอียดขนาด
บอก
ไม่
นี้เลย
ทำไม
เอามาไม่ลาอีกอ่ะเหรอใช้ iPhone 4 แล้วตอนเนี้ย
อืม
พี่ผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาอ่ะใช้ BB
อ่า
เดี๋ยวกู
มึงไปซื้อบีบีเหรอซื้อบีบีเหรอ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. แม่ไม่รู้ด้วยนะ แม่ไม่รู้ด้วยแม่กูซื้อ iPhone ให้กูใช้กูไม่ใช้
อ่า
กู พี่ใช้ BB เหรอคะ แบบ แล้วอันนี้กูก็คุยคุยคุยเสร็จปุ๊บก็ชอบมากแล้วตอนเนี้ยกูก็เกเรเลยเกเรแบบ ไม่ไปโรงเรียนเลยจะไปเจอเขาแบบนัดเจอเขาอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บอาจารย์อ่ะก็โทรไปฟ้องแม่เลยเว้ยว่าแบบว่ากูแบบเกเรมากเกรดเทอมแรกกูอ่ะดีมากแต่พอมาเจอคนเนี้ยกูไม่อยากไปเรียนพิเศษกูอยากอยู่กับเขาอ่ะนะแบบมันก็มีเรื่องผู้หญิงเข้ามาแล้วกูก็คบเลิกคบเลิกแต่คือแบบมึงเข้าใจ
อืม อืม
feel แบบเด็กเด็กมัธยมที่ต้องเจอกันในโรงเรียนปะเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลิกกันไม่ขาดอ่ะเพราะมันต้องเจอกันอะไรเงี้ยกูก็อยู่อย่างนั้นมาจนเป็นปีเสร็จปุ๊บกูมานั่งคิดได้ว่า
อืม
กูอยากตัดเขาให้ขาดอ่ะ
อืม
กูเลยย้ายโรงเรียนเว้ยเพราะกูคิดว่าการย้ายโรงเรียนมันจะทำให้กูตัดกับเขาขาดไอ้เหี้ยมึงมันตัดไม่ขาดหรอแล้วกูอ่ะก็รู้สึกว่ากูเหนื่อยเพราะว่า ตอนกูย้ายมาคือโรงเรียนเก่ากูอยู่แถว อะไรนะอโศกดินแดง
น้ำตาคลอ มีทิชชู่ป่ะทิชชู่ทิชชู่นี่คำถามแรกเองมึงใจเย็นๆสิ
กูก็เหนื่อยนะแต่กูก็รักเขาอะไรเงี้ยจนกระทั่งเขาเสียชีวิตค่ะ
อื
อืม
ก็คือนั่นแหละก็อกหักครั้งแรกก็เนี่ยแหละค่ะแฟนคนแรก
ม
แล้ว อกหักครั้งไหนของมึงที่แบบเจ็บที่สุด
อกหักเจ็บสุดก็คือครั้ง
อืม
<laughs> เกือบล่าสุดก็คือเป็น
ผู้ชายคนนั้นอืม
คือไปเจอกันที่ร้านร้านหนึ่งแต่วันนั้นน่ะเขาอ่ะมา จีบรุ่นน้องกู
อืม
แต่กูอ่ะเห็นแล้ว
ไอ้หนูก็เลยยื่นมือตัวเอง
มึงก็เลยให้
แล้วก็เสร็จแล้วทีเนี้ยคือกูเห็นหน้าแล้ว
อ๋อสเปคอีนุกไงนุกมันชอบอย่างนั้นน่ะ
ถ้าปล่อยให้หลุดไปมันจะน่าเสียดายนะ
ปล่อยให้หลุดไปแต่น่าเสียดาย
ปล่อยให้หลุดไปถึงคนอื่นมันจะน่าเสียดายนะอย่างเงี้ยแบบหลอก
อ่า
หลังจากนั้นก็แบบก็ได้คุยกันแหละ1 เดือนผ่านไป
A few moments later.
เกิดเหตุการณ์ที่ว่าก็จะตอบช้า
อืม
ไม่ค่อยคออะไรอย่างเงี้ยคือก่อนหน้านั้นมันเป็นโทรปลุก คอกันหลายชั่วโมงต่อคืนอะไรอย่างเงี้ยจน ก็ไม่ถามวันถัดมาก็ทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมหมายถึงไม่ตอบไลน์กูเหมือนเดิมไม่ตอบไลน์กูเหมือนเดิม ตอบช้าเหมือนเดิม
แบบอย่างละ
หลังจากที่มีปัญหากันไปวันเนี้ยก็ไม่ได้ดีขึ้น แต่กูก็ไม่คิดว่าวันถัดมาซึ่งเป็นวันที่14
แล้ว
กุมภาพันธ์
วันวาเลนไทน์
ของขวัญจากใจฉันมอบ
มอบแด่เธอก็นัดเจอกันบรรยากาศมันก็มาคุตั้งแต่ในรถนั่งรถใช่ปะนั่งอยู่ในรถแล้วก็นั่งแบบ
รถเขา
มึงรถเขานั่งเนี่ย
มึงอะนะทำไมอะเขาแล้วเขาก็ไม่พูดอะไรหรอมึงมีความรู้สึกว่าแบบจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น
ทั้งคู่อ่ะ กูมีความรู้สึกมา 3 วันละ
ก็ต้องรู้ไอ้เหี้ย
กูมีความรู้สึกจริง
มึงมันนั่งเงียบอ่ะ
จริงๆกูมีความรู้สึกมา3วันก่อนนั้นที่กูเล่าเมื่อกี้แต่วันเนี้ยกูยังคาดหวังว่ามันจะดีขึ้นเพราะว่ามันเป็นวันวาเลนไทน์
เพราะว่ามันวันวาเลนไทน์แล้วมึงมาหากู
แล้วแบบอย่างน้อยเราเจอกันมันก็ต้องมีอะไรที่ เรารั้งเธอได้แล้วอยู่เขาก็พูดว่า ถ้าเขาจะบอกอะไรอ่ะ อย่าโกรธได้ไหม กูก็แบบ กูหัน
หน้าแก่คนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลย
กี่ครั้ง
ไม่นะมึงเขาไม่เคยพูดว่ารักกับเลยนะมึงไม่นะมึงเขาไม่อยากทำให้เธอเสียเวลา อะไรอย่างเงี้ยแล้วกูแบบก็พยายามจะเข้าใจว่าแบบโอเคกูคือกูไม่ได้ล้างแล้วกูแค่รู้สึกว่าเขาถึง
มันล้างไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยมัน
ไม่มึงแต่แบบ
มันจะกูจะล้าง
3-4 วัน
ทำไม่แต่ทำไมเขาเลือกที่จะมาบอกวันวาเลนไทน์อ่ะมึงเข้าใจปะ
ไว้ทำไมวะ แล้วกูก็ น้ำตาไหลแต่ไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายนะตอนนั้นก็แบบแค่น้ำตาไหลแล้วกูก็เช็ด
ไม่ไหว แล้วเขาเห็นปะ
เห็นเขาก็เขาก็แบบร้องทำไมแบบไม่ต้องร้องอะไรเงี้ย
เอาอีสัตว์ให้กูหัวเราะมากเลิกคุยเหรอ เลิกคุยเหรอ
ดีใจจัง
รอวันนี้มานานแล้ว
แล้วกูก็เลยบอกว่า โชคดีนะ โชคดีนะคือแต่กูพูดจริงๆนะว่าแบบ
บอกเขา
คำบอกลาไอ้เหี้ยมันไม่รู้คนเรามันไม่รู้จะพูดอะไรกูก็พูดโชคดี
โชคดีอ่ะ บอกเขา กูแล้วกู
ในใจก็แบบ
แต่กูอย่างเงี้ยโช
มึงจะโชคดีอะ
คดีนะ โชคดี
อย่าไป
โชคดี
แต่ตอนนั้นอะคือกูแบงค์ไปเลยว่าแล้วกูก็คิดว่าแบบกูยังแบบว่าต้องบอกเขาไหมว่าแบบกูถึงบ้านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะว่ากูยังแบบ
บอกแม่มึงเหอะกูจะบอกแม่มึงเหอะ
ช้า
แต่ไอ้นุกอะวันนั้นอะร้องไห้แบบขับรถกลับบ้านไม่ได้เลยแบบ
ต้องให้คนมาเอารถกลับอ่ะ
สะอื้น ต้องให้แบบเพื่อนขับไอ้ก๊อฟขับรถไปให้แล้วก็แม่มันอะแม่
คือนายกอบยิ้มหน่อยดิ
สารวิทย์
ขอบคุณนะก๊อฟขอบคุณนะเจน
ก๊อฟกับเจน้
แล วแม่มึงก็ขับรถกลับมาส่ง
ใช่
วุ่นวายไม่ไหวอย่าหาขับรถมาวาเลนไทน์นะคะโอเค
ทางบ้าน
กูก็ครั้งแรกอะที่แบบอกหักเจ็บเพราะกูไม่เคยอกหักไง
มานี่
ไม่เคยอกหักไง
กูไม่รู้ว่ากูต้องรับมือจากมันยังไง
มึงสวยมาก
ไม่ได้คุยกับใครก็แบบไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงต่อแค่แบบมึงสมมุติว่าแชทอยู่เงี้ย แค่เขาตอบมากูก็แบบอีเหี้ยพอไม่ใช่เขาพอเป็นแชทเพื่อนกูก็โอ้อย่างเงี้ย
มึงรู้ว่ากูมีวิธียังไงตอนนั้นอะตอนที่กูแบบอกหักแล้วกูรอแชทจากเขาอะกูปิด notification ทุกคนมีแค่เขาเพราะว่ากูอะทนดูไม่ได้เวลามันเด้งแล้วมันเป็นอย่างอื่นอะ
กูว่านะทุกคนที่เราเคยคุยอะไรมาเนี่ยคือมันไม่ได้ลืมหรอกเราแค่ไม่รู้สึกอะไรแล้วนั่นอะ
ขอให้เวรกรรมตามทันเด้อสาธุ
สา ธุ
ไม่นะกลัวมันตามทันกูมากกว่ามึงอะของกูมีแค่เนี้ย
มึงอะกูอยากฟังของมึงอะ
ที่แบบเจ็บสุด
ครั้งที่เจ็บสุดเหรอคือครั้งล่าสุดค่ะแต่ว่ามึงอย่าสำคัญตัวนะคะว่ากูรักมึงก็เลยแบบอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะแค่แบบไม่อยากเจอสิ่งที่ แย่ๆมากขนาดนั้นเข้ามาในชีวิตเฉยๆกูก็เลยไปได้แฟนจากโอเพ่นเฮาส์เพราะน้องเขามาถามหาความรู้ว่าจะเข้าปีหนึ่งอะยังไงอะไรอย่างนี้
ไม่เอา
แต่ว่าตอนนั้นเขาซื้อเกี๊ยวแลกไลน์นี่
เออคือไม่
สวยอะ
กูว่าวาดฝันกันว่าเนี่ย
อืม
กูอะจะยังไม่คบหรอกนะแต่คืออะกูก็ดึงเชิงว่ากูอะจะยังไม่คบหรอกนะนอก
ความเยอะเนาะ
จะคบก็แค่ตอนที่แบบว่าเธอเข้ามาอยู่ธรรมศาสตร์กับเราสรุปว่านางก็เข้ามท.ได้จ้ะเสร็จปุ๊บมันก็ ไปเจอผู้หญิงใน First Meet ก็คือคณะนั้นเลยชีก็ไป นะคะแล้วตอนนี้กูก็ไม่รู้ค่ะด้วยความที่กูอะคิดว่า กูอะจะปล่อยมันช่วงเนี้ยเพราะว่าปีหนึ่งมันควรหาเพื่อนอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
กูก็เลยไว้ใจกูอะก็ ไปเจอผู้หญิงถ่าย story นอนอยู่ในห้องนอนกับผัวกูแล้วกูก็ร้องไห้หนักมากแล้วกูก็คิดว่าเอายังไงวะปางตอนนี้ออกไหวหรือเปล่ากูก็ตอบตัวเองว่ากูออกไม่ไหวเพราะฉะนั้นกูต้องทำเป็นไม่รู้เรื่อง
อืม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 
สุดท้ายแล้วอ่ะกูให้มันสารภาพมา มันไม่สารภาพมันพูดว่า ไม่มีไม่มีคือแม่งปากแข็งมากๆเว้ยมันก็เลยบอกกูว่าขอเวลา1 อาทิตย์กูบอกว่าเลือกกูได้ไหมมันก็เลยพูดว่า คือประโยคนี้เหี้ยมากมันบอกว่าในใจเขาอะเลือกเธอนะแต่สมองเขาอะเลือกอีกคนนึง
อะไรวะ พวกมึงเป็นไรอ่ะคือทุกวันมันมาถามกูว่าแบบคนเรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรวะแล้วกูก็ต้องหาคำตอบให้มันในทุกวันว่าแบบมึงคนเรามีชีวิตอยู่เพื่ออย่างนี้อย่างนี้นะ
เรา
คือผู้ชายมันพาว่าผู้หญิงสองคนแย่งกันอะ
แล้วทีนี้ที่แบบมึงก็แบบโอนให้มันโอนเงินให้มันแล้วก็บอกว่าให้มันจบมา
แล้วตอนนี้ ด้วยความที่กูอยากรัดเวลากูก็เลยแบบว่าเราไม่รออาทิตย์หนึ่งเราได้ไหมแบบเราทรมานมากงั้นเราโอนเงินให้เธอได้ไหมแบบ10,000เธอแบบ
อืม
ไปเลิกตอนนี้เลยมันตอบว่าตกลงโอเคเดี๋ยวเลิกให้เลยกูก็เลยแบบเกิดข้อสงสัยโดยการที่กูก็พิมพ์ไปถามมันตอนนั้นเลยว่า อ้าวทำไมเธอเลิกตอนนี้ก็เลิกได้แล้วเธอให้เรารอวีคหนึ่งทำไมอ่ะกูไม่ได้โง่ปะแล้วกูก็เลยแบบ โอเคกูออกเลย
แล้วเพื่อนมาถามกูว่า
อืม
มึง คือมันร้องไห้หนักมากอะมันคบกันตอนไหนวะเพื่อนไม่รู้ว่าเป็นแฟนตอนไหนจนอกหัก
แล้วไม่ใช่อะไรนะไอตอนที่กูอกหักคือเหตุการณ์กูอะมันเกิดขึ้นก่อนของมึงใช่ปะแล้วกูก็เพ้อมากแบบเพ้อเพ้อเพ้อมึง
อืม
reply story กูมาแบบว่า ผู้ชายล้นโลกหาใหม่กูแบบ โอเคเพื่อนเดี๋ยวกูจะพยายาม
พอผ่านมาอีกวีคนึง มึง กูไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วโทรหาจิตแพทย์คือจิตแพทย์แบบ
อันเนี้ยเฮี้ยจริง
ด้วยความที่เป็นผู้ชายเนาะเขาก็รับสายกูกูก็พูดพูดพูดไหนเล่ามาซิเรื่องมันเป็นยังไงกูก็ร้องไห้เล่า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 อย่างเงี้ยเราคิดดูดิเกือบครึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บจิตแพทย์บอกอ๋อ เดี๋ยวผมโอนสายให้อีกคนนึงนะครับที่เป็นหมอผู้หญิงแล้วเขาให้กูเล่าแต่แรกทำไม
ไม่เข้าใจ
แล้วกูก็ไปเจอหมอผู้หญิงอีกเล่าใหม่กูร้องไห้หนักอีก กูจะตาย คือแบบบางคนอ่ะเขารักษากับจิตแพทย์อ่ะคือบางคนมันก็ได้ผลคือสุดท้ายแล้วอ่ะเราต้องหาวิธีของตัวเองเว้ยซึ่งแบบกูอ่ะรู้แล้วว่าการที่กูหาจิตแพทย์มันหมายถึงว่ากูอ่ะได้เล่าเรื่องราวเดิมๆซ้ำๆมันทำให้กูอ่ะปวดหัวใจ
เหมือนมันตอกย้ำมันตอกย้ำ
มันตอกย้ำแล้วกูก็กลายเป็นบ้าเท่ากับว่ากูอ่ะควรอยู่แบบ เบี่ยงเบนความสนใจไปเรื่องอื่นไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยคือกูอ่ะ hang out อะไรเงี้ยมันสนุกกว่าตามนั้น
แต่พอผ่านมาแล้วก็แบบ
ผ่านมาแล้วนะกูอยากให้กูเจอมึงนะมึงมันยังไม่พอนะแล้วด้วยความอ่ะกูอยากพูดเลยว่ากู move on ยังไงเพราะว่ามันอ่ะพอกูหายไปค่ะไม่ถึงอาทิตย์นะคะตามกูเลยจะเอาเบอร์คนอื่นโทรมานู่นนี่นั่นเนี่ยเธอ เราเพิ่งรู้ตัวว่าเราอ่ะรักเธอมากเราขาดเธอไม่ได้
โอ้ อะไรก่อน
มันพูดว่าเราเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้วนะแบบเธอกลับมาหน่อยได้ไหมตอนนั้นเราแบบทำอะไรไม่รู้ตัวเลย
มึง move on ไงวะตอนนั้น
กู <laughs> เออก็คุยกับคนใหม่ <laughs> ร้อยเฮียอะไรอะกูไม่ได้ลืมเว้ยคือ
อืม
กูลืมไม่ได้มาตลอดจนมาเจอคนใหม่ แต่ที่กูคุยกับคนนี้เพราะกูชอบเขาอะกูไม่ได้คุยเพราะว่ากูหาคนคุย
เออใช่มันไม่ใช่แบบว่าใครเข้ามาก็ได้หมดแต่มันคือเราก็ต้องเลือกแล้ว
อืม ใช่ กูชอบคนนี้ กูชอบแล้วกูคิดว่าคนนี้แหละคือคนใหม่ของกูหรือตอนนั้นกูคิดอย่างนั้นเออแต่ว่าคนใหม่เป็นคนดี
ของกูว่าคนใหม่
คนดีคนดี
เอาจริงๆนะกู
ของกูว่าคนใหม่ตอนนั้น
ว่ากูก็ผ่านเรื่องนี้มาได้นะเพราะว่ามันมีพี่คนนึง
ใครอ๋อ
<laughs>
เออ
กู
บางครั้งรักมากหนูอยากบอกให้พี่รู้ว่า
ถ้าพี่ได้มาดูคลิปนี้พี่แหละค่ะพี่เลย
เพื่อนเพื่อนหนูข้างรักพี่ว่าแล้วคำบอกเลิกไหนที่เจ็บสุด
ของกูอะละของกูก็คือคำว่าไม่อยากทำให้เสียเวลา
อ๋อ
เออ
คนแรกอะ
เออ แบบไม่ใช่คนแรกคนแรกมันไปเรียนเคมี
เวลาเรามีเท่ากัน
อ๋อ
แต่ทำให้เธอลืมกันได้ก่อน
ติดลิขสิทธิ์ปะ
กู ของกูโอ๊ยมึงดูเสียงด้วย
<laughs> มึงด่ากูนะน่ะกูเพิ่งรู้
มันเคยถามกูว่าเราเลิกคุยกันไหมมึงการที่เขียนว่าเลิกคุยกันไหมอ่ะมันคือคำถามกูไม่ใช่เหรอกูก็ตอบว่าไม่แต่สำหรับมันอ่ะมันคือจบตั้งแต่วันนั้นแล้วเว้ยเลิกคุยกันไหมแล้วก็จบกูก็แบบ
อ๋อไม่ต้องรอคำตอบก็คือมันจบก็คือมันจบของมัน
แล้วกู ใช่มันจบมันเลือกที่จะจบแล้วแต่คือกูนอนเร็วมึงรู้ป่ะกูก็นอนกูก็ไม่ได้ตอบกูไม่รู้จะยื้อมันด้วยคำไหนกูก็เลยว่าแบบ เออคุยกันมานานอ่ะเขารู้สึกผูกพันอะไรอย่างนี้มันก็เลยว่าเอ้าก็ผูกพันนี่ไม่ได้รัก
โหยหาความรักความเมตตา
ก็เลยเออจบแค่นั้นเมื่อ
คำเนี้ยมันเป็นตำนาน เราว่านะ ที่คนนั้นอ่ะเขาแบบตามติดเราตื้อเราขนาดเนี้ยเพราะว่าเราว่าเรา กูหันไปมองเนี้ย แบบสงสัยนิดหน่อยแต่แบบ เออพูดอะไรก็พูดไปเถอะแต่คือแบบคำนั้นมันก็ยังแบบติดอยู่ในใจกูกูไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนกูแบบอิ๊วจบเหอะ
อืม <laughs> เราค่ะ
จบ
ก็
จริง
นี่ก็คือประสบการณ์ความรักในด้านที่แบบล้มเหลวของพวกเรานะคะทุกคน
ใช่
เอ้ยแต่ด้านดีก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะมึงมันก็ไม่มี
ก็ ไม่มีไง
บางคนอ่ะมาพูดว่าแบบโอ้ยอย่างกูจะรักใครเป็นมึงเคยเห็นตอนกูรักไหม
เออรักจะตายโอ้โห
เออ
โอ้โหหิ้งพระ
แต่มึงแค่ไม่ใช่คนที่กูเลือกที่จะรักแค่นั้นเองค่ะไม่ได้แปลว่ากูไปรักใครไม่เป็นนะคะ
เออตอนรักก็คือ
สำหรับวันนี้ก็ จบเลยจบพูดเปลี่ยนสิพูดเปลี่ยนเลย
เออลากันไว้เท่านี้ค่ะบ๊ายบายเจอกัน
ประมาณนี้
EP หน้านะคะ
บ๊ายบาย อ่ะเฮียไม่ถึง